รู้สึกจะ 4-5 พันก็ซื้อได้แล้วนะครับ หุ้น IPO นะเปิดพอร์ต นะสังเกต จากบริษัทนี้แล้วกันนะครับที่ทำเรื่องโรงไฟฟ้านะฮะ เขาจดทะเบียนเข้า ในตลาด ปี 60 นะครับ ขาย IPO นะฮะ ขาย IPO ราคา IPO 45 บาทนะครับ ประมาณปี 60 นะฮะ หลังจากเข้า IPO แล้วนะครับ เนี่ยราคาที่ IPO ก็จะอยู่ในกราฟตรงนี้นะครับจุดเริ่มต้นนะฮะ วันนี้เขาเข้า IPO นะฮะ หลังจากเข้า IPO นะครับ เกิดอะไรขึ้น มาดูนิดหนึ่งนะ ก็3ปีผ่านไปนะครับ60ตอนนี้ก็63นะ3ปีผ่านไปนะครับมูลค่าหุ้นในตลาด ไปพีคสุดที่200กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 300% นะ ก็มีร่วงลงมาช่วงโควิดนะครับ นะ มีร่วงลงมาช่วงโควิดบ้างมีการเล่นเทรดกันนะ สุดท้ายก็มีคน เข้าอยู่ดีนะฮะเนื่องจากว่าธุรกิจที่เป็น โรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็ หอมหวนอยู่แล้วนะครับ นะสุดท้ายก็มี คนเข้าไปเก็บอยู่ดีนะ มีร่วงลงมานิดนึง ช่วงโควิด เดือน3นะฮะสุดท้ายก็วิ่งกลับไปอยู่ดีนะก็เป็น อยู่ในช่วงไซด์เวย์แล้วนะครับ นี่คือ บริษัทที่ ขายหุ้นในตลาดแล้ว นะครับผู้ถือหุ้นใหญ่มาดูนิดนึงนะครับ โอ้คุณสารัตน์นี่ก็ ถือหุ้นใหญ่ในนาม ส่วนตัวเลยนะครับ30กว่าเปอร์เซ็นต์30กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ จำนวนหุ้น 3,000 ล้าน นะครับจำนวนหุ้น 3,000 ล้านหุ้นนะครับ3,700 ล้าน หุ้นนะ ตกราคาหุ้นเท่าไหร่ ตกราคาหุ้นละ31 บาท ก็ลองคูณดูนะครับ นะ 3,000 ล้านคูณ ราคา 31 บาทครับก็ลองคูณดูว่า ท่านนี้ มี มูลค่าหุ้นคิดเป็น เงินเท่าไหร่นะฮะ โอเคมาดูเบอร์2นะครับเบอร์2นี่ UBS AG สิงคโปร์บานเป็นผู้ถือหุ้นนะครับ UBS นี่ก็น่าจะเป็นแบงค์นะครับ แบงค์ นะมี Bank of Singapore ถือหุ้นอยู่ แล้วก็มี ADB Bank ถือหุ้นอยู่ ธนาคารกรุงเทพ โอ้ เงินหนานะครับมีธนาคารมาถือหุ้นนะครับ ก็คงเรียกว่า อยู่ตัวแล้วนะครับขยายธุรกิจไปเรื่อยนะฮะ เราก็ ต้องไปในจุดนี้บ้างนะครับ นะ step by step นะครับเราก็ค่อยๆทำไป นะโอเคเดี๋ยววกกลับมาคุย ตอนนี้ปิดไปก่อนนะครับ วกกลับมาคุยเกี่ยวกับ sector เรื่องพลังงาน โรงไฟฟ้ากันต่อนะครับ มันมีความหอมหวน มีความน่าสนใจนะครับในธุรกิจนี้นะ อันนี้ข้อมูลจาก ADB นะครับจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับ transmission line นะเดี๋ยวขอ พอดีอ่าน สักพักหนึ่งก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังเดี๋ยวจะลืมนะ